ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลกตอนที่1ถึง10การนำเสนอนี้ก็เป็นการวิจารณ์นิยายในแต่ละตอนนะคะ อาจจะมีสปอยในเรื่องอยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากอ่านเวอร์ชันเต็ม ก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย เอาล่ะ มาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า เรื่องนี้เปิดมาด้วยกู้จุนเนาะชายหนุ่มที่ดูเหมือนจะรวยมาก แต่ชีวิตนี่ ว่างเปล่าสุดๆ
ใช่ใช่คือโปรไฟล์ดีแต่ข้างในกลวงโบเลยแล้วก็เหมือนฟ้าผ่าเปรี้ยงลงมากลางใจเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็น เนื้องอกในสมองระยะสุดท้าย
นั่นแหละ จุดนี้เลยที่ทำให้เขาแบบตัดสินใจออกเดินทางครั้งสุดท้าย เพื่อไปรำลึกถึงพ่อแม่เขา
ซึ่งการเดินทางครั้งนี้มันก็นำไปสู่เรื่องเหนือคาดฝันมากๆ การปูพื้นตัวละครกู้จุยนี่ ก็น่าสนใจนะ ถึงแม้พล็อตแบบคนรวยชีวิตเคว้งคว้างมันจะดู ค่อนข้างสุดสำเร็จนิดหน่อย
อืม ใช่ใช่เห็นด้วย
แต่การใส่ปมเรื่องว่าเขาเป็นเด็กกำพร้า แล้วก็ใช้เงินเหมือนเป็นกรอบบังความเศร้า จนคนเรียกเสี่ยกู้เนี่ย มันก็ทำให้ตัวละครมีมิติขึ้นมานะ
ใช่เลย
แต่มันเหมือนเป็นตัวแบบว่ากระตุ้นให้เขาต้องหันมามองความหมายของชีวิตจริงๆจังๆสักทีหลังจากหนีมาตลอด
พอรู้ว่าเวลามันเหลือไม่มากแล้ว เขาก็ทำสองอย่างสุดท้ายเลย อย่างแรกคือบริจาคทรัพย์สินเกือบทั้งหมด
หัวใจป้ำมาก
แล้วก็ซื้อตั๋วเรือสำราญหรูเลยนะ เพื่อจะล่องเรือตามรอยพ่อแม่เขาที่หายไปกับเรือซีเบิร์ดเมื่อหลายปีก่อน
ไอ้ปมเรื่องพ่อแม่นี่ก็น่าสนใจทิ้งไว้น่าตามมากว่าจริงๆหายไปไหนกันแน่เรือล่มเพราะพายุจริงเหรอหรือว่ามีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
นั่นสิ
และการเดินทางครั้งนี้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่พาเขาหลุดเข้าไปในเรื่องเหนือธรรมชาติเลยไม่ใช่แค่เที่ยวเล่นๆ
ใช่ ไม่ใช่เที่ยวธรรมดา แต่เป็นการลงเรือดำน้ำสำรวจภูเขาไฟใต้ทะเล
อ่าใช่ลงไปกับคนแปลกหน้าอีก3คนมีหลี่เย่รุ่ยที่เป็น live streamer ดูจัดจ้านหน่อย
อือหือ
แล้วก็อู่ต้งผู้ชายกล้ามใหญ่ๆที่ดูเหมือนจะมีความลับซ่อนอยู่
แล้วก็มีผู้หญิงอีกคน หลินเสี่ยวถังที่หน้าตาสวยๆ ใส่ชุดเหมือนทหารหน่อยๆ ดูลึกลับมาก
แต่ละคนนี่ดูไม่ธรรมดาเลยนะเหมือนมีเป้าหมายอะไรบางอย่างกับการลงไปใต้น้ำครั้งนี้มันสร้างบรรยากาศแบบว่า ตึงๆน่าสงสัยตั้งแต่แรกเลย
แล้วจังหวะที่ดำลงไปลึกๆนั่นแหละ กูจุนก็ดันไปเห็นเสาหินแปลกๆใต้ทะเลรูปร่างคล้ายๆมนุษย์
น่าขนลุกนะ
ใช่ แล้วอยู่ๆอาการป่วยเขาก็กำเริบปวดหัวรุนแรงมาก เห็นภาพหลอน ได้ยินเสียงแปลกๆในหัวแล้วก็ติ้ง
ระบบมาแล้ว
ระบบมาเลยสำหรับคนที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับแนวนี้ ระบบในนิยายพวกนี้มันก็มักจะเหมือน interface คล้ายๆเกมที่ตัวละครได้มา
ใช่มีภารกิจมีรางวัลมี upskill อะไรทำนองนั้น
ซึ่งเรื่องนี้ระบบมันก็จะเน้นไปทางทักษะการแพทย์เลย
แต่ที่มันพีคกว่านั้นน่ะคือระบบเนี่ยมันวินิจฉัยอาการป่วยของกู้จวินได้แม่นเป๊ะเลยนะเหมือนเอาผล MRI มาอ่านเลย
โห ขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วก็แจ้งข่าวร้ายเลยว่าเหลือเวลาอีกแค่60วันเท่านั้น
โอ้โห สิ้นหวังเลย
แต่ในความสิ้นหวังนั้น ระบบก็ให้ทางรอดมา คือต้องทำภารกิจเพื่อต่อชีวิต
อ๋อ แลกเวลาชีวิตด้วยภารกิจ
ใช่ ภารกิจก็มีหลายระดับเลยนะ ตั้งแต่แบบง่ายๆ ช่วยคนไข้ฉุกเฉิน ไปจนถึงระดับที่ ผ่าซอมบี้
ฮะ ผ่าซอมบี้เลยเหรอ อันนี้เริ่มหลุดไปไกลแล้วนะ
ก็นั่นน่ะสิ อาจจะเป็นการบอกใบ้หรือเปล่าว่าโลกข้างนอกมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วทักษะหมออาจจะต้องใช้ในรูปแบบที่เราคิดไม่ถึง
เป็นไปได้เป็นไปได้ แล้วพร้อมกับระบบ กู้จุนก็ได้ของขวัญเริ่มต้นมาด้วย เป็นความสามารถมือแห่งความชำนาญ
skill พระเอกมาแล้ว
ใช่ มันไม่ใช่แค่ทำให้มือนิ่งนะ แต่มันเหมือนเป็น skill พื้นฐานสำคัญเลย ที่จะทำให้นักศึกษาแพทย์ปี 8 อย่างเขา สามารถทำอะไรที่มันเกินประสบการณ์ตัวเองได้
เหมือนเป็นการ set up เลยว่า skill นี้แหละคือกุญแจสำคัญในการรอดชีวิต
แต่ยังไม่ทันจะได้ลองใช้หรือทำความเข้าใจ skill ใหม่เลย เรือดำน้ำก็ดันไปเจอเข้ากับน้ำวนปริศนาขนาดใหญ่ ทุกอย่างคือวุ่นวายโกลาหลไปหมด
ใช่ สถานการณ์มันบีบให้ต้องใช้ skill ใหม่ทันทีเลยเพราะไอ้เจ้าหลี่เย่รุ่ยที่มัวแต่ไลฟ์ไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัย
อ้าวซวยเลย
ก็โดนเหวี่ยงกระแทกจนแขนหัก กูจุนซึ่งเป็นคนเดียวในนั้นที่พอจะมีความรู้เรื่องแพทย์อยู่บ้าน เลยต้องใช้มือแห่งความชำนาญเข้าไปช่วย
ต้องลงมือจริงแล้ว
ใช่ ทั้งช่วยยึดตัวหลี่เย่รุ่ยไว้ แล้วก็ต้องปฐมพยาบาลฉุกเฉินด้วย มันทำให้เห็นเลยว่า skill นี้มันทำงานยังไง ไม่ใช่แค่ทำให้มือนิ่ง แต่มันช่วยให้คุมสติตัดสินใจได้ดีมากในภาวะวิกฤตแบบนั้น
ฉากนี้เลยกลายเป็นเหมือนจุดเปิดตัวเลยนะ ที่กู้จุนต้องบอกว่าตัวเองเป็นนักศึกษาแพทย์ปี 8 จากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นแล้วก็ตัดสินใจรับภารกิจระดับปกติ ก็คือช่วยชีวิตหลี่เย่รุ่ยนี่แหละ
เป็นบททดสอบแรกจริง ๆ ของการเป็นศัลยแพทย์จำเป็นกลางทะเลลึกเลย
ใช่ท่ามกลางความโกลาหลสุด
การลงมือปฐมพยาบาลจริงจังครั้งแรกของเขา ทั้งห้ามเลือดทั้งเข้าเฝือกแขน ด้วยอุปกรณ์เท่าที่หาได้ในเรือดำน้ำตอนนั้นน่ะนะ
ๆ ก็คงมีจำกัดมากๆ
ใช่ แต่มันก็เป็นการเปิดตัวบทบาทใหม่ของกู้จวินได้ดีมาก แสดงให้เห็นว่ามือแห่งความชำนาญ มันช่วยให้เขานิ่ง แล้วก็แม่นยำเกินประสบการณ์จริงของเขาไปเยอะเลย
มันก็สร้างความหวังเล็กๆ ให้คนในเรือที่กำลังแบบสิ้นหวังอยู่อะนะ
ใช่เลย
การมาของระบบกับความสามารถพิเศษนี่มันเหมือนเป็นแสงสว่างจริงๆนะในชีวิตที่เกือบจะดับแล้วของกู้จวิน คือจากนี้ไปชีวิตเขาอยู่กับการทำภารกิจเพื่อแลกเวลาแล้ว การช่วยหลี่เย่รุ่ยก็เลยเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเอง
คำถามที่ตามมาเลยก็คือ แล้วเขาจะทำภารกิจแรกสำเร็จไหม แล้วรางวัลที่ได้มันจะคุ้มพอต่อชีวิตเขาได้จริงหรือเปล่า
นั่นสิ
แล้วปริศนาเรื่องเสาหินใต้น้ำล่ะ การหายตัวไปของพ่อแม่เขาอีกล่ะ มันจะไปเชื่อมโยงกับระบบประหลาดนี้ได้ยังไงต่อไป อันนี้น่าติดตามมาก
ใช่เลยค่ะ ปมเยอะมากเอาล่ะค่ะ ก็ช่วยกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้
ทิ้งท้ายให้คิดเล่นๆกันนะว่า ถ้าวันหนึ่งเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันสิ้นหวังสุดๆ แบบกู้จินเลย แล้วจู่ๆก็มีระบบโผล่มา บอกให้ทำภารกิจแปลกๆ ที่ดูเหนือจริง แต่เป็นทางรอดเดียวของเรา เราจะกล้าทำภารกิจพวกนั้น เพื่อเอาชีวิตรอดกันหรือเปล่า